ออเดอร์ก็เดี๋ยวให้
สวัสดีครับ
พี่อยากจะพามาเล่า
วันนี้นะครับมาดูวิธีการเชื่อมต่อ WiFi ทีวี Haier นะครับ วันนี้ตัวอย่างเป็นรุ่น ทีวี LE นะครับ K6005A นะครับ
คือก่อนมาเราก็มีการวางแผนแต่ผมก็บอกพี่แอนว่าเรื่องนี้เป็นในระดับหนึ่งเขาก็อาจจะต้องคุยกันนิดหน่อย
อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเรา เปิดเครื่องก่อนนะครับ ดูว่าสถานะการเชื่อมต่อ WiFi เชื่อมต่อหรือยัง
อ๋อ ได้ครับ โอ้แต่ผมอยากให้เขามานะ
อันดับแรกนะครับ เราเช็คสถานะ Wi-Fi ก่อนนะครับ ว่า Wi-Fi ติดหรือยังครับ อันนี้แสดงว่ายังไม่ได้มีการเชื่อมต่อนะครับ เราก็เลื่อนมาที่นะครับ กดลงนะครับ เลื่อนมาตรงที่ตั้งค่านะครับ กดปุ่มโอเคที่รีโมทนะครับ จะมีรูป Wi-Fi อยู่นะครับ
สาขาไหนครับ ทำอะไรครับ
Network Setting กดโอเคเข้าไปนะครับ
<laughs> โอเคได้ครับ
โหมดอินเทอร์เน็ตนะครับ เลือกเป็นแบบ อินเทอร์เน็ตแบบ
อ๋อได้ครับ
ไร้สายนะครับ สำหรับคนที่ต่อ Wi-Fi นะครับสำหรับคนที่
โอ้
ใช้สายแลนก็เลือกแบบ
ครับ
ใช้สายไปนะครับ
อ๋อได้ครับ
แรกเลื่อนลงมาด้านล่างเพื่อเลือก ชื่อ Wi-Fi ที่จะเชื่อมต่อนะครับ นี่ผมจะเลือกเชื่อมต่อ Wi-Fi อ้นนะครับ ชื่อ Wi-Fi กดโอเคที่รีโมทใส่รหัสนะครับ รหัส Wi-Fi ตัวนี้จะเป็นรหัส Wi-Fi ของบ้านลูกค้าเองเลยนะครับ เช็คอีกทีนะครับ โอเคแล้วกดตกลง เมื่อเชื่อมต่อแล้วนะครับ จะขึ้นสัญลักษณ์เครื่องหมายถูกต้อง นะครับ ด้านหลัง ครับ ที่ตัวเครื่องก็จะขึ้นเครื่องหมายสัญลักษณ์ Wi-Fi นะครับแสดงว่า Wi-Fi ใช้ได้แล้วนะครับ โอเค ทีนี้ความเร็วขึ้นอยู่กับ Wi-Fi บ้านลูกค้าแล้วนะครับ ว่าสปีด Wi-Fi บ้านลูกค้าเป็นความเร็วแค่ไหน ก็ขอจบการนำเสนอการเชื่อมต่อ Wi-Fi เพียงเท่านี้นะครับผมครับ